สรุปนะครับ โอเค สรุปนะครับก็คือ time frame ต่างๆเนาะ daily บอกได้เลยว่าพังใช่ไหมก็ จะเรียกว่าใช้คำว่า ลดระดับลงมาแล้วนะครับ ก็คือ rebound ใกล้จบแล้วนะครับ หรือจริงๆจบไปแล้ว อาจจะ rebound จบไปแล้วก็ได้ครับ rebound ใกล้จบแล้ว หรือจบแล้วนะ ใช่ไหม ส่วนตัวคิดว่าจบแล้วนะครับ rebound คิดว่าจบแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือการดึงเชงออกข้าง เพราะว่ามันอยู่ใน trend line สำคัญนะ ถ้ามันหลุดมาปั๊บมันก็จะมีแรงกระหน่ำใช่ไหม ชั่วโมง รายชั่วโมงก็คือลง รายนาทีก็ ลงเหมือนกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น time frame ใหญ่หรือเล็กตอนนี้คือสัญญาณ พังพินาศหมดนะครับ MFI นะครับ ก็คือ Money Flow Index นะครับ กระแสเงินไหลออก ใช่ไหมกระแสเงินไหลออกชัดเจน นะครับ RSI ก็ค่อยๆหักหัวลง ใช่ไหมความแข็งแกร่งก็ลดลงนะ ความแข็งแรงของการ rebound ก็ลดลง volume ก็ไม่มีด้วยฮะ ลดลง และที่สำคัญคือ volume มันไม่มีฮะ ตัวนี้คือประเด็นหลักเลยนะ volume ไม่มีฮะ volume ไม่มี นะครับ volume หายอ่ะ มันไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่ว่า volume มันน้อยกว่าที่เคยเป็นนะครับ มันน้อยกว่าตอนลงอ่ะ volume หนา แต่ตอนขึ้นอ่ะ volume บางใช่ไหม volume มันบาง volume เท่าไหร่คือบาง volume เท่าไหร่คือหนา แหกตาดูสิครับ นะ ทำไมต้องสนใจว่าเท่าไหร่ครับ ก็ดูที่การเปรียบเทียบแท่งของมันไง ว่าแท่งเนี่ยมันเล็กหรือมันใหญ่กว่าก่อนหน้าครับ จะเอาตัวเลขเป๊ะๆไปทำงานวิจัยเหรอฮะ จะเอาเลขไปทำงานวิจัยกันเหรอครับ ใช่ไหม อ่ะ 110160 โอเค แนวต้าน วันนี้แนวต้านสูงสุดอยู่ไม่ถึง 3310 นะครับ อยู่ไม่ถึง 3310 เนี่ย นะ โอ้โห สเปด 76 พระเจ้า นะครับ ไม่ถึง 3310 เพราะนั้นคือเราจะตั้ง ไว้ 3305 แล้วกันนะแนวต้าน ซึ่งก็เป็นจุดที่ผมอยาก sell เพิ่มนะครับ 3305 แต่คิดว่าไม่ถึงแล้วล่ะ <laughs> คิดว่าไปไม่ถึงแล้วล่ะ 3305 นะ และอีกแนวหนึ่งล่ะ ถ้าทะลุไปได้ใช่ไหมฮะ ข้างบนครับ จุดสูงสุดนะครับ 3345 ใช่ไหมฮะ จุดสูงสุดนะครับ แนวรับนะฮะ 3 2 8 0 3 2 5 0 50 คือปากหลุมนะครับ คิดจากราคาปัจจุบันนะ 5110 นะครับ 3305 คือขึ้นมาเท่าไหร่ครับ 8 เหรียญ โอเค 51,150 ใช่ไหมถ้าไป 45 51,450 นะตัวของแนวรับนะครับ 3280 นะฮะ ลบ 18 ดอลลาร์ 51,000 50,000 18 ดอลลาร์ 51,000 3250 50,700 ถึง 800 ครับ ประมาณ 700 50,700 นะครับ RR นะครับ Risk Reward เมื่อเทียบกับช่วงสูงสุดเท่าไหร่ครับ 3345 จากปัจจุบันก็คือ 45 47 47 ดอลลาร์ ช่วงต่ำสุดเท่าไหร่ครับ 3250 จากปัจจุบันก็คือ 48 ดอลลาร์ ใช่ไหมโอ้โห สูสีกันสุดๆนะครับ ตรงกลางของกลางโดยแท้จริงนะครับ นะ ถ้าเป็นจุดเล็กๆก็18 กับเท่าไหร่ครับ 18 กับ 7 ใช่ไหมใกล้กันไปนะเพราะผมบอกว่าประมาณแถวๆ 3305 นะครับ จะเป็นจังหวะ sell ที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ใช่ จะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ แต่อย่างที่เห็นครับว่าตอนนี้นะครับ ตัวของกระแสเงินเนี่ย money flow นะมันไหลออกนะครับ ก็ผมจะหยุดเชื่อว่านะฮะมันจะมีอยู่ 2 กรณีนะฮะใช่เมื่อเราใช้ money flow นะฮะแล้วเราจะเชื่อได้ว่าครับ มันจะหยุดลงนะมันก่อนเมื่อวานใช่ไหมก็คือตอนที่มันอะไรครับ มัน oversold ใช่ไหมoversold ปั๊บเด้งเลย ตัวของ Money Flow Index นะครับ มันดีกว่า RSI ตรงที่ว่ามันไม่ลากนะครับ มันไม่ลากใช่ไหมก็คือพอมัน oversold หรือ overbought ปั๊บนะ overbought ปั๊บย่อ oversold ปั๊บลงอะไรอย่างเนี้ยใช่ไหมมันก็เด้งเลยไง oversold ปั๊บเด้ง overbought ปั๊บก็ย่อเลยเลยเนี่ยมันก็ โหใช้ดีฮะ <laughs> ใช้ดี ใช้ดีใช้ดีนะครับใช้ดีจริงๆนะ แต่ตรงนี้มีแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเล็กน้อยแหละครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าอย่างตรงเนี้ยใช่ไหม ตรงนี้ถ้าดูเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย หลุมนี้ใช่ไหม ก็คือไม่มีอะไร นะครับแต่หลุมนี้เนี่ยนะครับ หลุมเนี้ย กับตรงเนี้ย ตรงนี้ก็คือมันจะ bullish แหละ นะตรงเนี้ย bullish แต่ถ้าเข้าเร็วไปก็กลายเป็น bullshit ใช่ไหม <laughs> bullish หรือ bullshit ใช่ไหม ใช่ไหม ก็คือตรงเนี้ยเข้าเร็วไปปั๊บนะ ก็คือมันเด้งจริงครับแล้วมันก็อีกรอบหนึ่งฮะ ใช่ไหม ทำเป็นอะไรครับ triple bottom แล้วก็เด้ง ใช่ไหม เพราะเนี่ยนะครับตรงนี้เราสามารถลดการ จะลดการแบบว่าไอเนี่ยได้ด้วยการเนี่ยเรามี trend line ประกบ เรามี trend line ประกบ เราตีประกบไว้นะครับเป็นเทรนเล็กเทรนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ครับเราตีประกบได้ใช่ไหม เพื่อแบบว่าโอเค นะครับ มีสูงกว่านั้นนะ เพื่อที่อะไรฮะเราจะได้แบบ นะครับ สำรวจตรงนี้ได้นะ เนี่ย สำรวจตรงนี้ลงมาได้ใช่ไหมครับ เนี่ยถ้ามันพุ่งขึ้นมันต้องพุ่งขึ้นจริงๆครับอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าทะลุปั๊บนะครับ มันนี่โฟต้องเข้าด้วยใช่ไหม ถ้าทะลุมันต้องโฟต้องเข้าด้วย นะครับ เพราะเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ระวังเหมือนกันเพราะว่าอันนี้จะเป็นจุดที่คล้ายๆ RSI แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะไม่ได้แย่เท่า RSI ใช่ไหมเนี่ย เพราะเวลา bullish ปั๊บนะครับ มันก็ bullish ไม่นานครับมันอาจจะมีอีกหลุมหนึ่งเนี่ยที่ bullish ได้เราก็จะแบบเพิ่มความมั่นใจได้ นะแต่ถ้าเรามี trend line ประกบปั๊บอย่างที่ผมบอกครับว่าจนกว่าจะหลุดเส้น ใช่ไหมเช่นเดียวกับปัจจุบันเนี่ยครับ เนี่ยเช่นเดียวกับปัจจุบันเนี่ยนะครับดูนะ จนกว่ามันจะหลุดเส้นลงมาฮะ นะตอนนี้คือตัว Money Flow มันค่อนข้างบีบกันใช่ไหมอยู่ตรงนี้ เป็นก้อนใช่ไหม เนี่ยแล้วราคาก็อยู่ตรงเส้นตรงนี้พอดี แบบบีบกันแบบบีบกันแน่นเลยใช่ไหมพอก็คือถ้ามันหลุดปั๊บนะครับ แล้วตัวของโฟมันก็ลงด้วยก็จบปัญหาครับอันนี้คือลงจริง นะฮะ แต่ในขณะที่มันไม่ลงก็อย่างที่เห็นครับว่าก็ค่อนข้างเนี่ยดูนะ <laughs> volume ตอนซื้อ นะครับแล้วดูนะ volume ตอนขาย นะครับเนี่ย volume ตอนขาย อันนี้ volume ตอนซื้อ ใช่ไหมอันนี้ volume ซื้อใช่ไหมก้อนเนี้ยก้อนนี้คือซื้อ ก้อนเนี้ยนะครับขาย ต้องถามอีกไหมว่าเท่าไหร่ ใช่ไหมต้องถามไหมเนี่ยดูจากก้อนเนี่ยต้องถามไหมว่าเท่าไหร่ ใช่ไหม มันไม่จำเป็นแล้วฮะมันไม่ต้องถามนะครับว่าเท่าไหร่ครับดูก้อนห่างกันแบบ คนละโยชน์ขนาดนั้นนะเพราะนั่นคือ มันชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วนะครับว่า เนี่ยปริมาณ volume ของการเนี่ย ถ้าเป็นตอนซื้อใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ขายมา volume ก็เยอะหนานะครับแต่จังหวะเนี้ย เห็นไหมจังหวะ rebound นี้ใช่ไหมฮะ นะครับ volume เข้าพอดีตรงเนี้ยกลางทางตรงนี้ แต่หลังจากนั้นครับ ต่ำลงเรื่อยๆ ใช่ไหม แต่มันก็เป็น sideway up นี่ใช่ไหมแต่ว่าอะไรครับ volume ก็แค่นี้ ปะปลาย นะครับแต่พอขายปั๊บดีดขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย เทียบกับอะไรครับ เทียบกับก่อนหน้านี้คนละเรื่องเลยฮะ ใช่ไหม เทียบกันนี่คนละเรื่องเลย volume ขายกับ volume ซื้อ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละฝากกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม